สะเทือนทั้งวงการ เกิดอะไรขึ้นทนายของ จูนเพ็ญชุลี ภรรยา หนุ่มกะลา โพสต์แรงกลางโซเชียลสะเทือนทั้งวงการชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น จากกรณีความคืบหน้าล่าสุดกับกรณีของ จูนเพ็ญชุลี ภรรยาของ หนุ่มกะลา ที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สามเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย ต่อมาได้มีความคืบหน้าจาก ทนายชัยพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงศ์ซึ่งเป็นทนายความของ จูนเพ็ญชุลี หรือที่รู้จักกันว่า ทนายความทีมเมียหลวง หลังมีข่าวว่าสาวมือที่สามเตรียมมอบเงิน สิบ ล้านให้เมียหลวงเพื่อจบเรื่องโดยได้โพสต์ระบุว่าไม่ทราบเรื่องนี้และไม่ได้รับการติดต่อมาแต่อย่างใด แต่ถ้าจะมาจ่ายก็ยินดีนัดมาจากพรุ่งนี้ก็ได้เลยไม่ต้องเป็น สิบหก สิงหาคม นอกจากนี้ ทนายชัยพัฒน์ยังได้เผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพิ่มเติมว่า กรณีที่มีข่าวมาว่าทางบุคคลที่สามคดีคุณจูนจะชำระเงินจำนวน สิบ ล้านบาท อันนี้ผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่หากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีรับ ทนายเมียหลวง หลังจากนั้น ทนายชัยพัฒน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความสุดแซ่บคล้ายแซะใครบางคนว่า ผมจำเป็นจะต้องพูดดีๆกับเมียน้อยด้วยหรอครับอย่ามาพูดว่าไม่รู้นะครับว่าเขามีมีคำพูดง่ายๆที่ทำลายครอบครัวคนอื่นมีแต่พวกสวยโรงทานนะครับที่ชอบอ้าง ล่าสุดเจ้าตัวออกมาตอกย้ำอีกครั้งระบุว่าสวยโรงทานคำเดียวสะเทือนทั้งวงการ สวยโรงทานฟรีไม่มีราคา งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์สนั่นอาทิตย์อ๋อเพิ่งงงไปโพสต์ก่อนว่าแปลว่าอะไรรู้ชัดแล้วค่ะตอนนี้เจ็บกว่าคำหยาบ ก็คำนี้แหละที่ทนายพัฒน์กล่าวไว้สะใจ มันไม่ได้ให้ฟรีอย่างเดียวนะคะ มันเสียเงินเลี้ยงผัวเราด้วยดีๆ แรงมากกกกขนาดมีเดียวอย่างเราฟังแล้ว ยังสะดุดแต่ก็เหมาะสมดีค่าสระอะ เจ็บจี๊ดถึงทรงไหมและสาวสวยโรงทาน เป็นต้น